ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนวิดีโอนี้นะครับ เราก็เป็น นะครับโปรแบ่งปลานะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมีทั้งปลาคู่แล้วก็กล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่มนะครับมีนะครับกล่องสุ่มสองร้อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ สารอาหารไรแดงน้ำใสนะครับที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ อ่า ทำง่ายนะครับใช้ง่ายนะครับ อ่า ใครที่ สนใจเนี่ยควรศึกษาก่อนนะครับ <coughs> ในช่องของผมเนี่ยนะครับ ผมทำคลิป แนะนำสารอาหารตัวนี้ไว้เยอะมากนะครับ เข้าไปที่หน้าช่องแล้วก็เลื่อนลงมาหาดูนะครับ มีเยอะนะครับ มีเยอะเหมือนกันนะครับ สินค้าตัวนี้เราจำหน่ายมานานแล้วนะครับเนาะก็ ถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมีค่าจัดส่งอยู่ห้าสิบนะครับนี่ครับ นะ อ่ะ ส่วนโปร ของปลานะครับ ก็จะมีปลาเกตนะครับปลาเกตก็คือปลาในเหลี่ยมนะครับที่ที่ฟอร์มแล้วเอามาไว้ในเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีแบ่งอยู่สามสายนะครับ อ่าก็จะแบ่งเป็นคู่นะครับ เป็นคู่นะครับคู่ละสองร้อยนะครับเพื่อนๆ คู่ละสองร้อยนะครับมีค่าจัดส่งนะครับมาตรฐานนะครับแปดสิบนะครับ อ่าถ้าใครเอาสามคู่ห้าร้อยส่งฟรีเลยนะครับ ก็ ห้าร้อยส่งฟรีเลยนะครับอ่า ครับก็ในส่วนของปลาป่านะครับ อ่าสามสายนะครับคู่อ่าสายแรกนะครับจะเป็น อีสานทรงเครื่องนะครับอีสานทรงเครื่องนะครับชายน้ำก็จะ ยาวๆหน่อยนะครับชุดนี้ชายน้ำใหญ่นะครับ ก็สายแรกเป็นอีสานทรงเครื่อง นะครับสายที่สองเป็นใต้ นะครับเป็นใต้แก้มเคลือบๆนะครับก็วงหางหยดน้ำก็สวยงาม นะครับในส่วนของสายที่สองนะครับผู้เมียนะครับ ส่วนสายที่สามจะเป็น อีสานสีนาคนะครับอีสานสีนาคที่คัดเกรดนะครับก็จะเครื่องใหญ่นะครับสวยนะครับก้านหางเนียนๆนะครับก้านหางไม่แตกนะครับ ตัวเมียก็พร้อมรัดนะครับพร้อมรัดทั้งหมดทั้งสามสายเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นปลาคู่ปลาเกตนะครับในส่วนของกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มจะเป็นสุ่ม หูช้างลาเวนเดอร์ นะครับหูช้างลาเวนเดอร์นะครับก็ สามถึง ห้า ตัว นะครับสามถึงห้าตัวนะครับรวมผู้เมียคะกันนะครับอ่า สองศูนย์ศูนย์นะครับรวมส่งนะครับสองร้อยรวมส่งนะครับอันนี้เป็นของแฟนซีนะครับส่วนของปลากัดป่านะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับก็จะเป็นปลาร่วมคอกกับชุดที่คัดเกรดนะครับแต่เกรดจะไม่สู้ พวกที่อยู่ในเหลี่ยมนะครับก็จะเอามาจัด สามถึงห้า ตัว สองศูนย์ศูนย์ รวมส่งเหมือนกันเลยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็ทักเฟซไปนะครับหรือว่าทักไปในเพจนะครับตั้งเหลี่ยมBettaนะครับไปพิมพ์ค้นหานะครับ ส่วนในเพจนะจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับในการดูแลนะครับ บางทีตอบแชทในเฟซหลักนะครับเราก็ต้องออกจากระบบเพื่อไปเข้าแชทของ เพจอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใคร ให้ตอบเร็วๆหน่อยก็ทักเฟซไปเลยเฟซส่วนตัวนะครับเป็นชื่อของผมเองนะครับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต่อ เดี๋ยวจะพาไป ปล่อยปลานะครับวันนี้เราจะเอาปลาลงรัดอยู่สามคู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปรับชมกันครับ ครับเดี๋ยววันนี้เรามาปล่อยพ่อแม่พันธุ์นะครับสามคู่นะครับ ก็มีเอเลี่ยนนะครับแล้วก็อีสานทรงเครื่องนะครับ อีสานสีนาคหางโพที่พัฒนาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะบ่อดูนะครับน้ำใสมากนะครับ น้ำแบบใสมากนะครับ มัน เริ่มตะกอนตกตะกอนนะครับอันนี้มันเป็นหนอน เจาะ ทิ้งไปนะครับตอนนี้ตอนเช้านะครับตอนเช้าก็ปล่อยได้นะครับเพราะว่าบ่อของเราเนี่ยมันใหญ่แล้วก็มีที่หลบเยอะนะครับ อ่าอันนี้คู่แรกก็จะเป็นเอเลี่ยนนะครับ ตัวเมียเป็นเทานะครับตัวผู้เป็นน้ำเงินนะครับมีลูกน้ำด้วยนะครับ เสร็จนะครับลูกน้ำเยอะๆ ส่วนบ่อนี้นะครับนี่ครับ น้ำใสมากนะครับ นี่ น้ำเท่านี้นะครับ ใสนะครับ บ่อนี้ก็จะเอาเป็น อีสานทรงเครื่องนะครับ ที่ถางเลือด อันนี้ก็ เป็น เป็นรุ่นแรกนะครับก็จะเอามาต่อนะครับพัฒนาต่อนะครับ อ่านู่นใบหูกวางฝั่งนู้นนะ อันนี้เราจะไม่ได้ เช็คดูไข่นะครับจนรอจนกว่าจะ ลูกปลาจะออกมานะครับถึงจะสรุปได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดูยากนะมันรกนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น อีสานสีนาคนะครับหางโพนะครับที่กำลังพัฒนานะครับ นี่ครับ อันนี้มีลายแดงด้วยนะครับ นี่ลูกน้ำนะครับก็มีเยอะนะครับนี่ พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องให้อาหารก็ได้นะครับลูกน้ำเยอะแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็หมดนะครับ นี่น้ำก็ใสใสทุกบ่อนะครับ อ่าอันนี้เป็นตอนเช้านะครับประมาณสิบโมงเช้านะครับอีกสักสามวันนะครับค่อยมาดูอีกนะครับ อ่าถ้ายังไม่ได้ตัวยังไม่มีตัวนะครับเราก็ให้อาหารไปนะครับ อ่าหาอะไรมาปิดกั้นนะครับสักครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ